ผลสมาบัติ พระบัวเหียวออกจากผลสมาบัติเมื่อเวลาแปดนาฬิกาตรงของวันรุ่งขึ้น ท่านแผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลไปให้มารดาและพ่อเลี้ยง พร้อมกันนั้น ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บุคคลทั้งสองเลิกทำปาณาติบาต อันเป็นมิจฉาอาชีวะ หันมาเลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ ท่านรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกไปจากตัว และก็เกิดความมั่นใจอย่างประหลาด ว่านางบุญพาและนายหลุ่มสามีของนาง ต้องได้รับส่วนแห่งบุญกุศลนั้นอย่างแน่นอน เสร็จธุระอันสำคัญนั้นแล้วท่านจึงส่งน้ำทำความสะอาดร่างกาย รู้สึกเบาตัวสดชื่นกระปรี้กระเปร่ายังไม่เคยเป็นมาก่อน อำนาจแห่งบุญกุศลอันเกิดจากภาวนามัย ช่างประณีตลึกซึ้ง และจิตที่ฝึกไว้ดีแล้ว เท่านั้นจึงจะสัมผัสได้ เลยเวลาอาหารเช้าร่วมครึ่งชั่วโมง ท่านไม่รู้สึกหิว จึงเริ่มเดินจงกรมตั้งใจจะนั่งสมาธิไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาอันเป็นเวลาเพล ต่อจากนั้นจึงจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้บิดามารดาญาติพี่น้อง ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เทพยดาเปรตและสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโดยไม่มีประมาณ และที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรของท่าน บางทีพวกเขาอาจจะพากันอโหสิกรรมให้ หรือไม่ก็ให้ท่านได้ชดใช้กรรมเร็วขึ้น อย่างช้าก็ขอให้ก่อนเวลาที่พระอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านจะมรณภาพ เพื่อใช้หนี้แก่นก เดินจงกรมได้ชั่วโมงเศษจึงกำหนดนั่ง รู้สึกสมาธิตั้งมั่นได้รวดเร็วกว่าทุกครั้ง การกำหนดพองยุบชัดเจนและสม่ำเสมอ อาการปวดเมื่อยต่างๆไม่ปรากฏ ท่านรู้สึกสบายกายสบายใจตลอดเวลาที่นั่ง มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็สามารถประคองจิตไว้ไม่ให้ตกภวังค์ กระทั่งได้ยินเสียงระฆังเพลจึงถอนจิตออกจากสมาธิ แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล จากนั้นจึงเดินไปยังหอฉัน เพื่อฉันภัตตาหารเพล พระบัวเหียวกำลังก้าวเท้าขึ้นบันไดหอฉัน ก็ได้ยินเสียงเรียกอยู่ข้างหลัง หันไปดูก็พบชายวัยกลางคนนั่งคุกเข่ากับพื้นซีเมนต์ มือประคองถาดอาหาร เป็นถาดทรงกลมทำด้วยกระเบื้องลายคราม ในถาดมีชามชุดบรรจุอาหารพร้อมฝาครอบ ตรงกลางมีถาดแก้วใส่น้ำไว้เกือบเต็ม ท่านบัวเหียว เราขออนุโมทนาในส่วนกุศลที่ท่านได้ทำแล้ว ขอถวายอาหารมื้อนี้แก่ท่าน โปรดรับประเคนด้วย พระบัวเหียวยื่นมือทั้งสองออกไปรับถาดอาหารแล้วถามขึ้นว่า โยมมาจากไหน และทำไมจึงรู้จักอาตมา ท่านไม่เคยเห็นบุรุษผู้นี้มาก่อน ท่าทางเขามีอะไรอะไรที่ผิดไปจากคนธรรมดา แม้จะแต่งตัวเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป ทว่าผิวพรรณดูละเอียดผุดพอง ทั้งยังมีกลิ่นหอมจางๆออกมาจากกาย เป็นกลิ่นที่จมูกของพระบัวเหียวไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เราอาศัยอยู่แถวนี้ แต่ไม่เคยมาให้ใครเห็น นอกจากท่านพระครูแล้ว ก็มีท่านนี่แหละที่ได้เห็นเรา เสียงนั้นก้องกังวาน แม้จะไม่มีคำว่าครับ หากก็ฟังไม่ขัดหู ขอบใจโยมมาก เชิญขึ้นข้างบนก่อนสิ จะได้คุยกัน ไม่หรอก เราจะรีบกลับ เราไปละ บุรุษนั้นก้มลงกราบสามครั้ง และลุกเดินออกไปทางประตูหลังวัด พระบัวเหียวคิดว่าเขาคงเป็นชาวบ้านฝั่งโน้นพายเรือข้ามฟากมา จึงอยากไปดูให้เห็นกับตา วางถาดใบนั้นไว้ตรงหัวบันได แล้วเดินตามออกไปติดๆ ครั้นพ้นประตูวัดออกไป กลับไม่พบผู้ใดเดินอยู่แถวนั้นแม้แต่คนเดียว มองลงไปในน้ำก็ไม่พบเรือแม้แต่ลำเดียวเช่นกัน ท่านจึงเดินกลับไปที่หอฉันด้วยความฉงนฉงาย คิดว่าฉันเสร็จจะต้องไปเรียนถามท่านพระครูให้หายข้องใจ พระบัวเหียวหยิบถาดอาหารตรงหัวบันไดขึ้นมา ครั้นนั่งเรียบร้อยแล้ว จึงเปิดฝาครอบออกทีละใบ ชามแรกเป็นข้าวสวย ชามที่สองเป็นน้ำพริก ชามที่สามเป็นผักต้ม มองเผินๆเป็นอาหารพื้นๆของพวกชาวบ้าน ทว่ากลิ่นนั้นหอมหวนชวนรับประทานยิ่งนัก ท่านใช้ช้อนตักน้ำพริกลาดลงข้างบน ข้าว และใช้ส้อมจิ้มผักต้มมาวางบนน้ำพริก ตักใส่ปากกำหนดเคี้ยวหนอ เคี้ยวหนอ กระทั่งถึงกลืนหนอ แล้วก็ให้รู้สึกอิ่มแปร่ ทั้งที่ฉันไปเพียงคำเดียว ยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม แล้วหันไปบอกพระที่นั่งข้างๆ ลองน้ำพริกผักต้มนี่ดูสักคำสิครับ รสชาติอร่อยดีแท้ อร่อยก็ให้กำหนดรสหนอนะครับ อย่าไปปรุงแต่ง ภิกษุรูปนั้นถือโอกาสสอนและพูดต่ออีกว่า วันพระวันโกนเขาจะต้องฉันหมูเห็ดเป็ดไก่ เรื่องอะไรจะไปฉันน้ำพริก เบื่อจะแย่อยู่แล้ว ท่านพูดเพราะไม่ได้กลิ่นอย่างที่พระบัวเหียวได้ ในสายตาของภิกษุรูปนั้น สิ่งที่อยู่ในถาดก็คือน้ำพริกผักต้มธรรมดาที่ท่านแสนที่จะเบื่อหน่าย ระหว่างที่นั่งรอพระรูปอื่นๆฉัน พระบัวเหียวกำหนดสติ ด้วยการพิจารณาพองยุบที่ท้อง จิตของท่านเริ่มชินกับการเจริญสติอยู่ทุกอิริยาบถ เป็นไงวันนี้อาหารไม่ถูกปากหรือยังไง ฉันน้อยเหลือเกิน พระมหาบุญถามอย่างเป็นห่วง หาไม่ได้ครับผมอิ่มและรู้สึกมีความสุขมาก หลวงพี่ไม่ลองสักคำเหรอครับ พูดพลางส่งชามผักและน้ำพริกให้ พระมหาบุญตักมาชิมอย่างเสียไม่ได้ ในความรู้สึกของท่าน ก็เป็นอาหารธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีรสชาติอะไร พระบัวเหียวมิรู้ดอกว่า สิ่งที่ตนกำลังประสบอยู่ในขณะนี้เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตน เมื่อฉันเสร็จและยถาสัพพีพร้อมกับภิกษุรูปอื่นๆแล้ว พระบัวเหียวก็เดินตรงมายังกุฏิท่านพระครู เป็นเวลาเดียวกับที่ท่านเจ้าของกุฏิบอกให้บรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ ทั้งหลายพากันไปรับประทานอาหารที่โรงครัวแล้ว ท่านก็ไม่ได้ขึ้นไปเขียนหนังสือข้างบนเพราะรู้ว่าพระบัวเหียวจะต้องมาหา เพียงอึดใจเดียวพระหนุ่มก็มาถึง หากคราวนี้มาในมาดใหม่ คือในมาดของผู้บีใบหน้าอันเปื้อนสุข กราบพระอุปัชฌาย์สามครั้งแล้ว ภิกษุวัยสามสิบจึงเริ่มเรื่อง หลวงพ่อครับ ผมปฏิบัติได้ตามที่เคยกราบเรียนหลวงพ่อไว้ทุกประการ ดีมากฉันอนุโมทนา อาจารย์ยกมือขึ้นสาธุ แต่มันมีเรื่องสงสัยเกิดขึ้นแล้วครับหลวงพ่อ ผมสงสัยจริงๆ แล้วก็รู้ว่าหลวงพ่อต้องแก้ข้อสงสัยให้ได้ แหม รู้สึกว่าเธอจะมีวิจิกิจฉานิวรณ์มากจังนะโบเฮียวนะ พระอุปัชฌาย์ว่า มันไม่ใช่วิจิกิจฉานิวรณ์หรอกครับหลวงพ่อ มันสงสัยยังไงก็บอกไม่ถูก รู้แต่ว่ามันไม่ใช่นิวรณ์แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ งั้นก็ลองเล่าไปสิ พระบัวเหียวจึงเล่าเรื่องที่บุรุษผู้นั้นนำอาหารมาถวาย เล่าอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันขออนุโมทนา ท่านพระครูพูดพร้อมกับยกมือขึ้นสาธุ พระบัวเหียวรู้สึกงุนงงหนักขึ้น กำลังจะเอ่ยปากถาม ท่านพระครูก็พูดขึ้นว่า ฉันขออนุโมทนา เธอปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากที่สุด ในบรรดาพระภิกษุที่อยู่ในวัดนี้ รู้ไว้เสียด้วย ผู้ชายที่นำอาหารมาให้เธอเมื่อสักครู่นี้น่ะ คือเทวดา ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างที่เธอเข้าใจหรอกนะ เทวดา พระบัวเหียวทวนคำ จะเป็นไปได้อย่างไรครับหลวงพ่อ ถามอย่างข้องใจเต็มประดา ได้หรือไม่ได้มันก็เป็นไปแล้ว เธอจำไม่ได้หรือที่เขาพูดกับเธอว่า นอกจากฉันแล้ว เธอเป็นคนที่สองที่ได้เห็นเขา คงจะจริงครับ เอ และพวกถาดกับถ้วยชามของเขาล่ะครับ ผมไม่ได้เอาลงมาจากหอฉัน แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปคืนให้ที่ไหน พระหนุ่มเกิดความห่วงเรื่องถ้วยชาม อย่ากังวล เรื่องนั้นไม่ต้องกังวล ของเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาเนรมิตขึ้นมา เดี๋ยวเขาก็เรียกกลับคืนไปได้ และทำไมเขาถึงมาเจาะจงถวายผมคนเดียวล่ะครับ แล้วพระมหาบุญ ชิมก็ไม่ได้รสชาติอย่างที่ผมได้ บัวเหียว เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะ แล้วเธอก็ไม่ต้องไปบอกใคร เหตุการณ์เช่นนี้มันเกิดขึ้นกับฉันมานับครั้งไม่ถ้วน แล้วฉันก็ไม่เคยบอกกล่าวให้ใครฟัง ที่บอกเธอเป็นคนแรก เพราะเธอได้ประสบเหตุการณ์แบบเดียวกัน ฉันถึงได้อนุโมทนากับเธอยังไงล่ะ งั้นหลวงพ่อไม่เคยฉันอะไรอยู่แล้ว ทั้งวันก็เพราะอาหารของเทวดานี่เองใช่ไหมครับ ก็คงอย่างนั้น เขาเรียกว่าอาหารทิพย์ ที่เรียกอย่างนี้ก็เพราะมันประณีตกว่า อาหารของมนุษย์ซึ่งเป็นอาหารหยาบ ต้องฉันทีละมากๆ แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ ฉันมากก็ถ่ายมาก แต่อาหารทิพย์ฉันคำเดียวก็อิ่ม แล้วก็ไม่มีกากเหลือเป็นอุจจาระ พวกเทวดาเขาจึงไม่ต้องถ่ายอุจจาระ บนสวรรค์ก็เลยไม่มีส้วมเหมือนอย่างโลกมนุษย์ ท่านพระครูอรรถาธิบาย หลวงพ่อเคยไปดูมาแล้วหรอครับ ถึงไม่ดูก็รู้ ที่รู้ก็เพราะเห็นน่ะ ที่เห็นเพราะเห็นหนอบอกใช่ไหมครับ เออน่ะ จะอะไรก็ช่าง ถ้าเธออยากเป็นอย่างฉัน ก็ให้เร่งทำความเพียรเข้า วันหนึ่งก็จะสำเร็จได้ หลวงพ่อครับทำไมเทวดาเขาจึงนำอาหารมาถวายเฉพาะผมกับหลวงพ่อล่ะครับ ทำไมพระรูปอื่นๆเขาจึงไม่ถวาย ก็เขาพอใจในการประพฤติปฏิบัติของเรานะสิ อย่าลืมนะบัวเหียว พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นประเสริฐกว่าเทวดาเสียอีก แม้เทวดาเขาก็นับถือการที่เขานำอาหารมาถวายเขาก็อยากได้บุญเหมือนกัน ในสมัยพุทธกาลเมื่อพระอรหันต์ท่านออกจากนิโรธสมาบัติ พวกเทพพยดาก็พากันนำอาหารมาถวายโดยแปลงมาเป็นในรูปของมนุษย์ เป็นเทวดายังอยากได้บุญอีกหรอครับ อยากได้สิก็เวลาเราปฏิบัติกรรมฐานเสร็จ เราจึงต้องแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เทวดาด้วย เมื่อเขาได้รับส่วนบุญเขาก็อาจจะตอบแทนบุญคุณเราโดยการนำอาหารทิพย์มาถวาย และเมื่อเขาถวายเขาก็ได้บุญเพิ่มขึ้นอีก และเทวดาเขาไม่ปฏิบัติกรรมฐานหรอครับ ถ้าเขาอยากได้บุญมากๆก็น่าจะปฏิบัติเองแทนที่จะมาคอยรับส่วนบุญจากมนุษย์ เขาก็คงอยากปฏิบัติ แต่ว่าบางครั้งก็หาคนสอนให้ไม่ได้ อีกประการหนึ่ง ภูมิของเทวดาเป็นภูมิที่มีแต่ความสุขสบายเขาก็เลยพากันเสวยความสุขสบายจนเพลิน เรียกว่าบรรยากาศบนสวรรค์มันไม่เอื้ออำนวยต่อการประพฤติพรหมจรรย์ ว่างั้นเถอะ งั้นเป็นมนุษย์ก็ดีกว่าเทวดาสิครับ มันก็ดีกว่าในแง่นี้แต่ถ้าจะเอาในแง่ของความสุขสบาย เป็นเทวดาก็ดีกว่าเพราะเทวดามีความสุขทิพย์ เป็นความสุขที่เนรมิตขึ้นมาได้ตามใจปรารถนา งั้นผมอยากเป็นเทวดาแล้วสิครับ จะได้เสวยอาหารทิพย์ทุกๆวัน อย่าเลยบัวเหียว เป็นเธอนั่นแหละดีแล้ว เพราะ ทางที่เธอกำลังเดินอยู่นี้ เป็นทางสายเอกที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร การเป็นเทวดาแม้จะมีความสุขสบายอย่างไรก็ต้องเวียนว่าย วกวนอยู่ในสงสารสาคร อย่างไม่รู้จักจบสิ้น แล้วก็ใช่ว่าจะเลือกเกิดเป็นเทวดาได้ทุกภพทุกชาติเสียเมื่อไร ประมาทพลาดพลั้งลงเมื่อใด ก็ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก หลวงพ่อครับ พวกเทวดาเนี่ย มีแต่ดีๆใช่ไหมครับ ที่เลวๆมีไหมครับ ศิษย์ถามอีก เทวดาก็มีสองประเภทคือพวกที่เป็นสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ ก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละมีทั้งคนดีคนเลว พวกเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นพวกเทวดาตรง ส่วนพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเทวดาพาล พวกหลังเนี่ยชอบกินเครื่องเส้น ชอบรับสินบน ส่วนพวกแรกไม่รับเพราะชอบความยุติธรรม เทวดาที่นำอาหารมาให้ผม เป็นเทวดาตรงใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ถ้าเป็นเทวดาพาลจะไม่ชอบทำบุญ ก็เหมือนคนเลวที่ชอบทำแต่บาป ไม่รู้จักสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัว เทวดากับมนุษย์จะว่าไปแล้วก็ไม่ต่างกันสักเท่าไร สำหรับเธอขณะนี้ก็อาจจะเรียกดีกว่าเทวดา แต่ก็อย่าลำพองใจ อย่ากำเริบเสบสารขอให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติต่อไป วันหนึ่งก็อาจจะถึงจุดหมายได้ พระบัวเหียวแสนจะดีใจ จนต้องกำหนด ดีใจหนอดีใจหนออยู่นาน หลวงพ่อครับ ผมจะเล่าเรื่องให้พระมหาบุญฟังได้ไหมครับ ท่านขออนุญาตอาจารย์ ไม่ได้เด็ดขาด ก็ฉันบอกแล้วยังไงว่า เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัว ห้ามนำไปเล่าให้ใครฟัง ดีไม่ดีเขาจะหาว่าเธอบ้า ดูแต่ฉันสิ ฉันได้ของทิพย์มาตั้งสี่ห้าปียังไม่เคยปริปากบอกใคร ที่บอกเธอเป็นคนแรกก็เพราะว่า เห็นเธอประสบมาแบบเดียวกันจึงพูดกันรู้เรื่อง ไม่เห็นหรอกหรือว่าตอนให้พระมหาบุญชิมอาหารทิพย์น่ะ เขาก็ยังเห็นเป็นธรรมดาธรรมดา ทั้งนี้ก็เพราะเทวดาเขาจงใจให้เธอผู้เดียว คนอื่นมาชิมก็ไม่ได้รสไม่ได้กลิ่นอย่างที่เธอได้ ฉันขอร้องนะบัวเหียว ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใดเลย ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ตนหรือประโยชน์ท่านเข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วครับ แต่หลวงพ่อครับถ้าเกิดพระมหาบุญท่านเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับผม ผมค่อยบอกว่าผมก็เจอมาแล้วอย่างนี้ได้ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นละก็ได้ ต้องให้เขาประสบกับตัวเองเสียก่อนเขาถึงจะเชื่อ เพราะของอย่างนี้มันพิสูจน์ให้ผู้อื่นรู้เห็นด้วยแบบวิทยาศาสตร์ไม่ได้ มันไม่ใช่ของสาธารณะแต่เป็นของเฉพาะตน เพราะฉะนั้นถ้าเธอปากสว่างไปเที่ยวบอกใครต่อใคร เขาจะต้องว่าเธอบ้าแน่ๆจำเอาไว้ และจะบาปไหมครับ บาปสิ บาปทั้งคนบอก และก็คนถูกบอกนั่นแหละ บาปยังไงครับ อย่างผมเนี่ยผมพูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกและจะบาปได้ยังไง ก็เวลาที่เธอพูดเรื่องจริง คนเขาฟังไม่เชื่อน่ะ เธอรู้สึกอย่างไรล่ะ โกรธสิครับ ผมโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลย แต่พอรู้ตัวผมก็กำหนดโกรธหนอโกรธหนอไปจนกว่าจะหายโกรธครับ ถึงอย่างนั้นเธอก็โกรธใช่ไหม ก่อนจะกำหนดได้เธอโกรธไปแล้วใช่ไหม ใช่ครับ แล้วโกรธเป็นอะไรเป็นอกุศลละมูลตัวไหน ตัวโทสะครับ แล้วบาปไหมล่ะ บาปครับ นั่นแหละท่านจึงบอกว่าไม่ต้องเล่าให้คนอื่นฟังเพราะเกิดเขาไม่เชื่อเธอก็ต้องบาป แต่ถ้าเกิดเขาเชื่อล่ะครับ เป็นไปไม่ได้หรอกบัวเหียวเอ้ยคนสมัยนี้เขาคิดว่าเขาฉลาด จึงไม่เชื่ออะไรง่ายๆอย่างที่เธอคิด แถมใครเชื่อง่ายเขาจะหาว่าโง่งี่เง่า ยิ่งเรื่องอย่างเนี้ยเขาไม่เชื่อเด็ดขาด คนทุกวันเนี่ยเขาไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเพราะเขาหาว่าสิ่งเหล่านี้ไร้สาระ พอตายไปก็เลยไปตกนรกกันมากต่อมาก โดยไม่มีโอกาสกลับมาแก้ตัว น่าสงสาร ท่านส่ายหน้าช้าๆอย่างปรงสังเวช แต่ถ้าเราสามารถพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ล่ะครับ เธอจะเอาอะไรมาพิสูจน์เอาละสมมุติว่าเรื่องที่เกิดกับเธอวันนี้ ถ้าคนฟังเขาอยากเห็นเทวดาบ้าง เธอจะไปเอาเทวดาที่ไหนมาให้เขาดู เพราะเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าเทวดาองค์นั้นมาจากไหน อย่าไปคิดให้ปวดหัวเลยนะเชื่อฉันเถอะ ครับไม่คิดก็ได้ครับ พระหนุ่มรับคำอย่างว่าง่ายหากก็ยังไม่หายสงสัยจึงถามอีกว่า หลวงพ่อครับ แล้วคนฟังเขาจะบาปไหมครับ คือผมเล่าแล้วเขาไม่เชื่อเขาจะบาปไหมครับ เธอว่าบาปไหมล่ะ ก็เพราะผมไม่ทราบนะสิครับจึงได้เรียนถามหลวงพ่ออยู่นี่ไง กรุณาอธิบายให้ผมฟังหน่อยเถอะครับ แหมคำถามเธอน่ะระดับป สี่ เท่านั้นนะบัวเหียว ท่านตำหนิไกลๆก็ผมจบแค่ป สี่ นี่ครับ ไม่ได้จบมัธยมเหมือนหลวงพ่อจะได้มีคำถามระดับม หก มาถาม คนเป็นศิษย์ย้อน ไม่แน่หรอกบัวเหียวคนจบป สี่สามารถถามคำถามระดับม หกได้ ฉันจบแค่ม หก ยังถามคำถามระดับปริญญาเอกได้เลย แหมก็ใครจะเก่งเท่าหลวงพ่อล่ะครับ หลวงพ่อน่ะมีคนเดียวในประเทศไทย หรืออาจจะมีในโลกด้วยซ้ำ ส่วนคนงี่เง่าอย่างผมน่ะมีมากมายหลายหลาก เออนะเออนะไม่ต้องพร่ำพรรณนาให้มันมากมายถึงปานนั้นหรอก จะให้ตอบอะไรก็ว่ามา ก็ผมถามแล้วนี่ครับ ถามว่ายังไงล่ะ ก็พูดเยินเย้อยืดยาดเสียจนฉันลืม ถามใหม่สิฉันจะได้รีบๆตอบ ประเดี๋ยวคนอื่นมาจะได้ไม่ต้องรอคิว พระบัวเหียวจึงต้องทวนคำถามใหม่ว่า ผมเรียนถามหลวงพ่อว่า คนที่เขาฟังน่ะจะบาปไหมครับ ถ้าผมเล่าเรื่องเทวดาให้เขาฟังแล้วเขาไม่เชื่อเขาจะบาปไหมครับ พูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำก็ตั้งใจยวนด้วยนั่นแหละ ท่านพระครูจึงตอบว่า บาปสิบัวเหียว ก็ในเมื่อเธอพูดเรื่องจริงแต่เขาไม่เชื่อก็เท่ากับเขามีอกุศลข้อโมหะใช่ไหม ใช่ครับ ศิษย์ล้อเลียน ขณะนั้นบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ ก็ทยอยกันเข้ามานั่งเพื่อให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าทุกข์ให้ วันนี้ก็คงจะเป็นวันของคนท้อง เพราะผู้หญิงครรภ์แก่พากันมาร่วมสิบรายที่กลับไปเมื่อตอนเช้าก็หลายราย แต่ละรายก็ต้องได้ผลมะตูมเสก ติดไม้ติดมือไปต้มกินเพื่อบำรุงครรภ์ แต่ถ้าครรภ์แก่มากจวนจะคลอดท่านก็จะให้กล้วยน้ำว้าเสกไปทานเพื่อให้คลอดง่าย ท่านพระครู ได้ให้ลูกศิษย์จัดเตรียมผลมะตูมและกล้วยน้ำว้าไว้จำนวนมากเพราะรู้ว่ามีคนมาขอบ้างก็ไม่มาเองส่งให้สามีหรือว่าญาติมาขอแทน เพราะคนเขาพูดกันว่า มะตูมเสกของท่านนั้นวิเศษนัก คนท้องกินเข้าไปแล้วคลอดลูกง่ายทุกราย สตรีครรภ์แก่นางหนึ่งคลานเข้าไปหาเพราะถึงคิว หล่อนกราบสามครั้งแล้วก็ถามขึ้นว่า หลวงพ่อคะ ลูกหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เดี๋ยวสิ ตอบตอนนี้ยังไม่ได้ ต้องรอให้คลอดออกมาเสียก่อน แล้วหลวงพ่อจะบอก คำตอบของท่าน เรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนในที่นั้น แล้วท่านจึงสอนหล่อนว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ลูกของเรานะหนูนะ ให้เขาออกมาอาการครบสามสิบสอง ไม่บ้าใบ้บอดหนวกก็พอแล้ว จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ช่างเขา โตขึ้นขอให้เป็นคนดีมีศีลธรรมก็แล้วกัน ค่ะเอาไว้เขาโตแล้วหนูจะค่อยสอน หล่อนว่า สอนเดี๋ยวนี้แหละหนูต้องสอนกันตั้งแต่อยู่ในท้อง ข้อสำคัญ พ่อแม่ต้องทำตัวอย่าง ถ้าแม่คนไหนนั่งจัวไพ่ทั้งวัน รับรองลูกออกมาเล่นไพ่เก่งเพราะเขาสังเกตการมาตั้งแต่อยู่ในท้อง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก อ้าวนี่เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น เด็กจะดีเขาก็ดีมาตั้งแต่ในท้องเลย อย่างบางคนพอคลอดออกมาปุ๊บก็บอกแม่ว่า แม่จ๋าตักบาตรเถอะ ท่านเลียนเสียงเด็กพูด นี่ถ้าเขาพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า คนดีมาเกิด สำคัญเขาจะพูดว่า แม่จ๋าซื้อรองเท้าหน้าสูง ถ้าแบบนี้ก็แปลว่าชอบแต่งตัว ไม่ค่อยดีเท่าไร รองเท้าหน้าสูงไม่มีหรอกค่ะหลวงพ่อ สงสัยจะเป็นรองเท้าส้นสูง สตรีนั้นแย้ง ไม่ใช่ส้นสูงรองเท้าหน้าสูง คือใส่แล้วหน้าสูงไงล่ะ หน้าเชิดสูงขึ้นไปเลย ท่านทำหน้าเชิดประกอบ คนฟังหัวเราะอีก แต่พอถอดรองเท้าออกหน้าต่ำเลย นี่แหละรองเท้าหน้าสูง โยมเคยใส่ไหมล่ะ ท่านถามสุภาพสตรีสูงอายุที่นั่งหลังสุด เคยค่ะ เคยสมัยสาวๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะสังขารไม่อำนวย หญิงสูงวัยตอบ นางมารอเพื่อจะขอผลมะตูมเสกไปให้ลูกสาว